สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กัน สุรสาลในวันนี้ ก็จะ มาพูดคุยกันถึงเรื่องของการศึกษา นะหรือดูพระสมเด็จครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จที่วัดไหนวัดระฆังนะครับหรือที่กรุวัดสตือนะครับหรือที่วัดชัยโย หรือที่ วัดอื่นๆก็ตามแต่นะครับ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าการศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จหรือการดูพระสมเด็จในปัจจุบันนี้ก็มีพัฒนาการไปมากครับ มีการนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพสูงเข้ามาช่วยในการดูพระสมเด็จซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก็จะทำให้เราสามารถที่จะศึกษาหรือดูพระสมเด็จได้อย่างลึกซึ้งอย่างเช่นเครื่องเซมอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะดูได้ว่าพระสมเด็จองค์นั้นเนื้อข้างในของท่านนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างลักษณะของเนื้อเป็นอย่างไรมีแคนไซต์เกิดขึ้นหรือไม่ครับ หรือในสายอนุรักษ์นะก็มีกระบวนการมีขั้นตอนที่อิงอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเรามีความพร้อมที่จะ เข้าถึงเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ผมก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เราจะสามารถที่จะบอกได้นะครับว่าพระสมเด็จองค์ที่เรามีอยู่นั้นแท้ทันถึงท่านเจ้าประคุณหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ราคาค่างวดก็มีราคาสูงเช่นเครื่องเซมอย่างนี้นะครับผมทราบมาว่าราคาค่อนข้างสูงมากนะครับนะแล้วก็หรือเครื่องมือที่ใช้ในกระบวนการ ทางสายอนุรักษ์แต่ละอย่างแต่ละชนิดนั้นก็มีเครื่องราคาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน เมื่อเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้มีราคาสูงครับการเข้าถึงหรือการดูพระสมเด็จโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ก็ย่อมจะมีราคาค่างวดที่อาจจะสูงตามไปด้วยนะครับเรียกมันแปรผันตามกันนะครับเพราะฉะนั้นนะผมก็เลยมานั่งคิดดูนะครับว่า เราจะมีหนทางใดบ้างไหม ที่จะทำให้คนที่เขาสนใจเรื่องราวของพระสมเด็จนั้น สามารถที่จะ เข้าถึงหรือดูพระสมเด็จได้นะครับโดยที่อาจจะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงเหล่านั้น นะที่บอกว่าไม่จำเป็นนั้นหมายความว่า ความพร้อมยังไม่มีนะครับถ้ามีความพร้อมก็ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าความพร้อมยังไม่มีนั้นก็คงต้อง ใช้ วิธีการดูตามกำลังของตนเองครับ เรื่องอย่างนี้ผมก็เลยนึกถึงเรื่องของ back to the basic Back to the basic ก็คือการกลับไปใช้เครื่องมือพื้นฐานปกติครับ เป็น basic tool ที่ใช้กันมาครับ เพียงแต่ว่าในยุคสมัยนี้มันก็อาจจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า back to the basic นั้นมากกว่ากล้องส่องพระธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับ กล้องส่องพระนั้นก็มีกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ราคาปัจจุบันนี้ก็จับต้องได้ครับนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กล้องที่มีกำลังขยายมากน้อยขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นกล้องที่ผมมีอยู่นี้นะครับ ก็มีนะครับ ก็ซื้อมาในราคาไม่แพงครับ หาซื้อสั่งซื้อจาก Lazada ก็ได้นะครับ กล้องอันนี้นะแบบนี้นะครับที่ผมสั่งซื้อมาใช้ในการดูพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มี2เลนนะครับนะเลนหนึ่งเลนใหญ่นั้นก็มีกำลังขยายอยู่ที่ 30 เลนเล็กก็มีกำลังขยายอยู่ที่ 60 นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ ก็มีไฟสำหรับส่องพระอยู่ด้วยนะครับ หรือนะจะเป็นกล้องที่ผม ประยุกต์ขึ้นมานะครับอันนี้นะครับกล้องเนี้ยผมประยุกต์ขึ้นมาเองนะครับนะประยุกต์ขึ้นมาเอง ก็ถือว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายไปครับ กล้องนี้เป็นกล้องส่องนกนะครับ ซึ่งกล้องส่องนกนั้นก็เป็นกล้องที่มี2เลนนะมอง2ตา สามารถส่องนกในระยะไกลได้นะผมไม่ค่อยได้เข้าป่าไปส่องนกแล้ว ก็เลยถอดออกมาครับ แล้วก็เอาเลนมาใช้ประโยชน์ที่จะเป็นกล้องส่องพระครับก็ทำขาจับทำมือจับเข้าไว้ก็ส่องดูผิวพรรณวรรณะของพระภายนอกได้ในระดับหนึ่งนะครับ หรือเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นๆที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง iPad นะครับ ซึ่งผมซื้อมาหลายปีแล้วครับ เป็น iPad Pro 11 นิ้ว นะครับ ก็ซื้อมาใช้เพื่อการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวอย่างอื่นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้พอให้ความสนใจเรื่องราวของพระสมเด็จ ก็เอามาเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะใช้ศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จด้วยครับ นะ iPad Pro นี้นะครับ ที่ตั้งนะของเครื่องนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับนะเพิ่นผมประยุกต์อีกเหมือนกันครับผมก็เอาขาตั้งนะของกล้องวิดีโอซึ่งเป็น ขาตั้งที่มี3ขานะครับทุกท่านคงเคยเห็นนะครับ ขานี้มันสามารถยืดขยายได้นะครับผมเห็นว่ามันมีหลายขามีหลายตัวที่ผมไม่อยู่ก็เลยเอามาลองประยุกต์ดูนะครับนะแล้วก็เอา iPad Pro ติดเข้าไปครับปรากฏว่ามันใช้งานได้ดีนะครับนะความสูงของขาตั้งนี้กับ iPad Pro ที่ตั้งเข้าไปนั้นมันอยู่ในระดับสายตาพอดี ไม่ต้องก้มหรือเงยมากเกินไป ถ้าต้องการจะให้ iPad Pro นี้อยู่ในที่สูงก็ยืดขาออกไปครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็หดขามันเข้ามานะหรือนะข้างหลัง iPad Pro นั้นก็เป็นแว่นขยายนะครับ แว่นขยายนี้ก็มีขายครับเป็นแว่นอ่านหนังสือทั่วๆไปนี่แหละครับนะมี2เลนนะเลนขยายขนาดเล็กกับเลนขยายขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่งก็สามารถเอามาใช้เป็นส่วนประกอบในการส่องพระได้ ข้างหลังนั้นก็เป็นพระสมเด็จที่ผมนำมาประกอบในการอธิบายเรื่องราวของ Back to the Basic ในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จนั้น เราอาจจะใช้วิธีการที่เรียกว่า Back to the basic ได้ ก็คือไปใช้เครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไป หรือเป็น Basic Tool ทั่วๆไปครับ แต่ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น Basic Tool นั้นให้เราพิจารณานำมาประกอบกันเพื่อที่จะทำให้การดูพระของเรานั้น มีความคมชัด มีขนาดใหญ่พอที่จะดูด้วยสายตาของเราเองได้ อย่างเช่นขณะนี้นะครับ ผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ่ายทำวิดีโอชุดนี้อยู่นะภาพที่จะไปนั้นก็เป็นภาพของพระสมเด็จที่อยู่ที่จอของ iPad นะครับ ภาพนี้มีขนาด 4 คูณ 6 นิ้วนะครับ ขยายเต็มที่แล้วสำหรับการใช้วิดีโอนะครับ ผมสามารถที่จะซูมภาพพระสมเด็จองค์นี้โดยเครื่องนะครับ โทรศัพท์ของผมได้ครับ ซูมให้ใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ใหญ่ขึ้น ถ้าต้องการความชัดเจนก็เอาเข้าไปใกล้นิดหนึ่งนะครับ นะมันก็จะเห็นเนื้อของพระ เห็น เส้นสายลายสิงของพระได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับปัจจุบันนี้ iPad ก็มีพัฒนาการไป นะแล้วก็ราคาก็แพงมากขึ้น นะเพราะฉะนั้นถ้ามันราคาแพงมากนัก มันจับต้องได้ลำบาก ผมว่าเราก็อาจจะ ตัดมันออกไปก็ได้ครับ ให้เหลือเฉพาะนะฮะแว่นขยายข้างหลัง นะครับ แว่นขยายข้างหลังในขณะนี้นะครับ ผมซูมไปที่แว่นขยายข้างหลังนะครับ กับโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งก็พอครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ นำพระเนี่ยนะครับนะเข้ามาให้ใกล้กับ แว่นขยายนิดนึงนะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือนั้นเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถที่จะขยายได้ย่อได้นะผมจะขยายให้ดูนะครับ อันนี้คือพระมาอยู่ใกล้กับแว่นขยายมากแล้วผมก็จะขยายจากกล้องของโทรศัพท์มือถือ เราก็จะได้นะครับนะพระที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมครับ มีความใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วมีความชัดเจนมากขึ้นครับ ขยายโทรศัพท์ผมนั้นขยายได้ 10 เท่านะครับ ภาพที่เห็นในขณะนี้กำลังขยายอยู่ที่ 4.6 เท่าเท่านั้น ยังไม่ได้ขยายถึง 10 เท่าเลยนะครับ ก็ถ้าใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ครับนะแต่ว่าบางทีถ้าขยายใหญ่เกินไปนั้น ความคมชัดของภาพก็อาจจะมี ผมจะลองขยายดูนะครับนะอันนี้ 6 เท่าแล้วนะครับ นะ6เท่า นะเอาวิดีโอนั้นขยายได้ 6 เท่าแค่นั้นเต็มที่นะไม่ถึง 10 เท่านะนี่คือการขยายสูงสุดของโทรศัพท์มือถือผมที่ขยายภาพที่ผ่านนะครับที่ผ่านกล้องที่ผ่านเลนนะเลนส่องเลนอ่านหนังสือธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับครับนี่แหละครับนี่คือผมคิดว่าน่าจะเป็น Basic Tool ที่ สามารถนำมาใช้ในการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของ พระสมเด็จได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา ที่มี คุณภาพ นะซึ่งผมบอกไปแล้วครับว่าเครื่องมือที่มีคุณภาพนั้นราคาที่จะเข้าไปใช้มันก็แปรผันตามกันไปด้วยครับแต่ถ้าเราท่านทั้งหลายมีความพร้อมผมก็สนับสนุนให้ใช้นะครับเพราะว่า เครื่องมือที่มีคุณภาพนั้นก็จะช่วยประหยัดเวลานะแล้วก็ช่วยให้เรามีความมั่นใจในพระสมเด็จองค์ที่เรานำไปใช้เครื่องมือเหล่านั้นในการตรวจสอบครับแต่ถ้าหากยังไม่พร้อมก็คงต้องใช้ Back to the basic ใช้เครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไปที่เคยใช้มาในอดีตก็คือกล้องส่องพระ 10x นะ 30x 60x แต่ก็ยังมีเครื่องมืออย่างอื่นที่สามารถจะนำมาใช้ประกอบกันได้ครับเพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันก็พัฒนาไปมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นที่ผมกำลังทำอยู่ในขณะนี้การดูพระสมเด็จองค์นี้ผมดูผ่านเลนส์ถึง3เลนส์ด้วยกันนะครับนะเลนส์แรกก็คือ แว่นขยาย นะแว่นขยายเลนส์ที่2ก็คือเครื่อง iPad และเลนส์ที่3ก็คือโทรศัพท์มือถือของผมครับก็ผมนำเรื่องนี้มาขายนะไอเดียนะครับนะถ้าท่านใดเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ในการที่จะศึกษาดูพระของท่านเองก็ลองไปทำดูนะครับแต่ว่าอะไรก็ตามที่มันยุ่งยากก็อาจจะตัดออกไปเท่าที่เราสามารถจะทำได้ก็แล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าท่านมีแนวคิดที่จะนำเรื่องนี้ไปต่อยอดหมายความว่าอาจจะ apply ไปในทิศทางอย่างอื่นที่ทำให้การดูพระสมเด็จนั้นมีความชัดเจนขยายได้มากขึ้นกว่านี้นะครับโดยที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะไปใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงสูง 1000x 2000x หรือไปใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่มี ราคาสูงซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายในการนำพระไปตรวจที่มีราคาสูงตามไปด้วยนั้นผมว่าการศึกษาด้วยวิธีการอย่างนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับเพียงแต่ อะไรครับเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะครับ ปัจจัยเบื้องต้นที่ผมคิดว่าควรมีก็คือองค์ความรู้ครับนะผมว่าองค์ความรู้เป็นเรื่องสำคัญครับเราควรต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของพระสมเด็จให้มากพอนะเรื่องราวของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จให้มากพอว่าท่านมีความประวัติความเป็นมาอย่างไรครับท่านเริ่มบวชเณรตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดนะบวชพระนะปีพ.ศ.ใดมีสมณศักดิ์เจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไรจนกระทั่งท่านรับ สมณศักดิ์เป็นที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นั้นตั้งแต่เมื่อใดนะครับแล้วก็เข้าไปเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังในปีพ.ศ.ไหนก่อนหน้านั้นท่านอยู่ที่วัดใดในกรุงเทพและในต่างจังหวัดครับแล้วก็ท่านลงมือหรือเริ่มสร้างพระองค์แรกของท่านในยุคใดช่วงใดครับนะช่างที่มาแกะแม่พิมพ์ถวายท่านนั้น มีใครบ้าง รูปร่างหน้าตาของแม่พิมพ์ของช่างแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วัสดุที่นำมาใช้ในการสร้างพระนั้น แต่ละยุคแต่ละสมัยนั้นไม่เหมือนกันนะครับ มีอะไรบ้าง น้ำมันตังอิ้วเข้ามาใช้เป็นส่วนประกอบในการสร้างพระเมื่อใดครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับ ที่เราท่านทั้งหลายที่ต้องการศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ เรียนรู้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ เรียนรู้จนกระทั่งองค์ความรู้นั้นตกผลึก คำว่าตกผลึกหมายถึงว่าเรารู้เรื่องราวเหล่านั้นอย่างกระจ่างชัด นะครับ อยู่ในหัวสมองของเราครับ ถ้าท่านใดก็ตามที่มีองค์ความรู้เป็นเช่นนี้ ผมก็เชื่อมั่นว่านะครับนะ ท่านจะสามารถใช้เครื่องมือพื้นฐานนะที่ผมได้พูดมาในตอนต้นนั้น ศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จได้นะครับ หมายความว่าอย่างครับ หมายความว่า เราอาจจะมีความสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าพระสมเด็จที่เรามีอยู่นั้น 10 องค์ 20 องค์ 30 องค์นะครับ หรือมีคนเอามาให้เราดูนั่นนะครับ เมื่อดูแล้วโดยใช้เครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เราอาจจะวิเคราะห์หรือบอกได้ว่าพระสมเด็จองค์นั้นเป็นพระสมเด็จที่สร้างโดยท่านเจ้าประคุณหรือไม่ หรือว่าเป็นพระปลอม เป็นพระเก๊หรือเป็นพระที่แท้ทันยุคหรือไม่ ถ้าใน10องค์สมมตินะครับ เราสามารถบอกได้ว่ามีเพียงองค์เดียวครับที่เป็นพระสมเด็จอีก9องค์ไม่ใช่ หรือบอกว่ามี9องค์ที่ แท้ทันยุคอีกองค์หนึ่งไม่ใช่ ถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆจนกระทั่ง10เต็ม10นะ100เต็ม100ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าท่านจะเป็นผู้รู้เรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังอย่างแท้จริงครับ แต่ว่า ผมเองนั้นผมก็ตั้งใจจะทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมจะเลือกศึกษาเฉพาะนะ ในบางกรณีของพระสมเด็จเท่านั้นคือยังไม่บังอาจหรืออาจหารไปศึกษาภาพรวมของพระสมเด็จทั้งหมดครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมสนใจศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อหนึกนุ่ม ผมก็จะศึกษาเรื่องนั้นจะดูว่าพระสมเด็จที่มี วรรณะอย่างไรจึงจะเรียกว่าเป็นเนื้อหนึกนุ่ม มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ หรือถ้าผมสนใจศึกษาเนื้อหนึกแกร่ง ก็คงต้องไปดูว่าพระสมเด็จที่มีวรรณะอย่างไรที่ส่องโดยใช้เครื่องมือธรรมดาธรรมดานั้น จึงจะบอกว่าเป็นเนื้อหนึกแกร่งนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้ครับนะความหนึกนั้นเป็นอย่างไร ความหนึกนั้นควรจะออกมาจากเนื้อของพระ หรือว่ามันโปะเข้ามาด้วยฝีมือของ นักลอกเลียนแบบพระอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ครับ ถ้าเราทำได้นะจนมีความชำนาญแล้ว ผมก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะศึกษาเรื่องราวของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ยากครับที่เราจะถูกใครเข้ามาหลอกนะเอาพระปลอมพระเก๊มาหลอกขายให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังของผมเองนะครับ ผมรักนะและชอบเพราะว่าเป็นพระที่ เรียกว่าอะไรครับลงรักดำทาชาติแดงปิดทองมานะครับนะมีความสวยงามครับนะทั้งสีสันของชาตินะแล้วก็เส้นซุ้มนะคมชัดนะครับเนื้อนั้นมีความหนึบครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น วงแขนหน้าตักนะมีเส้นแซมหรือไม่ฐานต่างๆเป็นอย่างไรครับซึ่งความจริงนั้นผมตั้งใจจะนำพระสมเด็จองค์นี้ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกๆท่านในช่วงท้ายๆครับแต่ว่าเพลินผมทำคลิปนี้ก็นิมนต์ท่านออกมาเป็นปัจจัยประกอบปัจจัยหนึ่งก่อนครับยังไม่ลงรายละเอียดนักแต่ถ้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเห็นว่าอยากดูเรื่องราวของพระสมเด็จองค์นี้ซึ่งผมตั้งชื่อท่านว่าพระสมเด็จองค์เมตตาเนี่ยนะครับก็ช่วยกันแจ้งเข้ามาในคลิปของผมถ้าท่านได้มีโอกาสเข้ามาดูเลยครับว่าอยากดูครับอยากรู้ที่มาที่ไปของพระองค์นี้ผมก็อาจจะตัดสินใจนำขึ้นมาในลำดับถัดไปนี้ก็ได้นะครับครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับถ้าท่านจะ ทำเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น Back to the basic นี้มาใช้ในการศึกษาดูพระสมเด็จหรือจะนำไปต่อยอดทำให้ดีกว่านี้ก็ด้วยความยินดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่านำไปต่อยอดแล้วประสบความสำเร็จก็อยากจะขอให้นำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบด้วยกันครับเพื่อประโยชน์ที่จะ เรียนรู้แล้วก็ช่วยกันเรียกว่ารักษานะครับหรือต่อยอดหรือทำให้ความประสงค์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นท่านเป็นความจริงที่อยากจะให้พระของท่านนั้นมีอายุยืนยาวหรือว่าศาสนานั้นมีอายุยืนยาวต่อไปอีกถึง 5,000 ปีครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ครับผมขออนุญาตที่จะจบคลิปนี้ 17 นาทีกว่าแล้วนะครับเอาไว้เท่านี้เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ